จริงๆก็ ไม่รู้จะบอกไงนอกจากว่าคือการทำหนังแนวนี้หรือประเภทนี้มันประกอบไปด้วยหลายอย่าง นอกจากความคิดสร้างสรรค์แล้วมันประกอบด้วยโลกความเป็นจริง เช่นงบประมาณเวลา ซึ่งผมเนี่ยโคตรอยากจะบอกว่าอยากปอนต่อปอนภาษานักมวยเรียกปอนต่อปอนอยากพาวต่อพาวมากเลยอ่ะ คือถ้าเกิดแบบว่าเขามี สองพันเจ็ดร้อย ล้าน ผมมี ยี่สิบเจ็ด ล้าน ผมก็ทิ้งทั้งไหลผมก็ยุ่นและทีมงานทุกคนทั้งไฟว์สตาร์ทั้งคนพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด เราแก้ไขบทกันมาหลายครั้งมาก เพื่อให้มันอยู่ในโลกความเป็นจริง จริง ๆ เรามีจินตนาการที่มันไกลกว่านี้มากมายมหาศาลเลยครับ แต่บนพื้นฐานความเป็นจริง เราต้องเลือกสิ่งที่ที่มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และเราก็พยายามมันทำให้เห็นอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะมีความสุขที่สุดก็คือถ้าทุกคนดูด้วยบริบทที่แบบไม่ต้องเปรียบเทียบสนุกกันแบบแบบคนไทยของเรา ผมจะจะมีความสุขมากๆครับ
ครับสุดยอด
ครับ ขอบคุณครับ
ในฝีมือของเราเองนะครับหรือว่าตรงนี้ที่ออกมาก็สวยงามในเรื่องของบทต่างๆแล้วพี่ยุ่นครับผม ซี จี นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน feel เหมือนแบบว่า feel เหมือนแบบอยู่ในเกมเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเหมือนแรกๆเหมือนเป็น reference เหมือนคล้ายๆว่าเป็นโลกของเกม
เป็นเรื่องของเกม
แล้วเดินทางเข้าไปเป็นไงบ้างครับพอจอใหญ่แล้วเรียบร้อย
พอมาถึงจอใหญ่ก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกดีใจแทนทีมงานนะครับ เพราะว่าในที่สุดแล้วมันกว่า ห้า ปีเนาะ
ครับ
มันก็ออกมาเป็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็แล้วก็ได้เอ่อเขาเรียกอะไร
อืม
ฉายให้ทุกคนได้ได้สนุกกันก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็หวังว่าเออเราจะได้เปิดโอกาสให้กับหนังไทยรสชาติใหม่ๆนะครับที่มันไม่ใช่แบบว่าเดิมๆเหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไป
อืม ครับ
ก็อยากจะให้เป็นตัวเลือกสำหรับเอ่อกลุ่มคนดูแล้วก็ผู้ชมแล้วก็หลาย ๆ คนที่อยากจะอยากจะเห็นหนังไทยที่มีหลายรสชาตินะครับ
อืมอ่า
ผมก็จะเอ่อนำเสนอหนึ่งในรสชาตินั้น
ครับ
นะครับ ให้กับหนังไทยที่มีต่อบ้านเราครับผม
feel เหมือนอาหารนะเนาะเราก็มีเมนูใหม่มาให้
ใช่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 ครับใช่ครับ
ทดลองกัน
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะได้แบบ inspiration ใหม่ๆนั่นเองทีนี้พอมาถามเรื่องของหนังกันบ้างดีกว่าสรุปแล้วเลือด SLYTH นี่ช่วยคนได้จริงไหมฮะ
คือจริงๆ SLYTH เนี่ยมันมาจากวันหนึ่งคุณโจ๊กผู้บริหารของ Five Star ให้โจทย์มาว่าอยากทำหนัง monster
อืม
เราคิดว่า monster ของเราคืออะไร ผมก็ไปฉุกคิดมาได้ว่ามันมันโยงกับความเชื่อของเราได้ ส่วนใหญ่เราเรามักจะเชื่อสัตว์ประหลาดจากสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
เราบูชาอาจจะเรียกว่าอะไรเนี่ยพญานาคใช่ไหมครับ ก็เป็นงูใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ทางฝั่งตะวันตกก็มีงูจากตุรกีหลายๆอย่าง เราเลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะพัฒนา SLYTH เราต้องพัฒนาจากความเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และอะไรที่ช่วยเหลือล่ะ เรารู้สึกว่าเออถ้าเลือดเลือดมันเป็นเป็นเป็นส่วนสำคัญของชีวิตใช่ไหมฮะถ้าเลือดสิ่งนี้มันสามารถจะทำให้มนุษย์สามารถมีชีวิตดำรงอยู่ได้ ประกอบกับโลกเราทุกวันนี้คุณออกไปข้างนอกมันก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว ผมก็เลยเอาสองอย่างก็คือเลือดที่สามารถช่วยชีวิตคนกับมลภาวะของโลกใบนี้มาประกอบกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่ารอให้สัตว์ประหลาดมันช่วยเราฮะ
อืม
คนเราทุกคนที่นั่งอยู่เนี้ยเราต้องช่วยโลกฮะ สิ่งที่หนังเรื่องนี้มันทำจะบอกคือ มึงจะรอให้สัตว์ประหลาดช่วยมึงเหรอ
อืม
มึงไม่ช่วยตัวเองบ้างเหรอวะ มึงไม่ลดมลภาวะเหรอ มึงไม่ทำอะไรให้มันดีกับโลกใบนี้บ้างเหรอ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นเป็น message จริง ๆ ที่ผมพยายามใส่ลงไปในหนังเรื่องนี้ครับ
อืม แล้วสุดท้ายตรงนี้เนี่ยอยากจะขอแบบให้ขยายความหรือเสริมเพิ่มเติม จากตอนที่เราเอ่ออยู่บนเวทีเมื่อสักครู่ก่อนที่จะรับชมภาพยนตร์นะครับ ที่ว่า cyberpunk แบบไทยๆของเรา มันขยายความหรือช่วยเสริมแบบเอ่อตัว key visual ตรงนี้ให้หลาย ๆ คนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
คืออย่างที่ผมบอกอะคือตอนเนี้ยโลกเรามันเป็น cycle ใช่ไหมครับ มันจะมีช่วงที่ตกสุดแล้วค่อยขึ้นมา
อืม
ตอนเนี้ยมันถึงช่วงเวลาที่โลกกำลังจะตกสุด แล้วก็ประกอบกับมันจะมีวิวัฒนาการใหม่ๆขึ้นมาในยุคที่เป็นไซไฟที่ยุคที่สูงสุดเนี่ย มันก็เลยผสมผสานกันว่าตกสุดกับกับเทคโนโลยีรวมกันเป็น cyberpunk เหมือนที่เห็นในในใน gadget ที่เขาใช้ในเรื่องอะครับมันก็จะเป็นเอาของเก่าๆของอะไรต่างๆมามา
อืม
modify ต่างๆ หน้ากงหน้ากากอะไรต่างๆนะมันคือการ modify เพื่อให้มันดำรงชีวิตอยู่ได้ จนถึงวันที่โลกมันถึงจุดที่ peak ขึ้นอีกครั้ง
อืม
ซึ่งผมอาจจะแก่หน่อยเกิดทัน Center Point ไม่ทราบว่ามีใคร <laughs> เกิดทัน Center Point บ้างไหม
อ่าแล้วใครจะกล้ายกมือเลย
นะฮะ <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ย hub มันเมื่อก่อนเรามีสถานที่ที่วัยรุ่นมันไปได้ สมัยผมจตุจักรใช่ไหมฮะจตุจักรมาเซ็นเตอร์พอยต์
อ่า เราเจอกันที่ลานน้ำพุหรือเปล่าฮะ
<laughs> โอ้ยไม่ต้องสืบอายุเลย ก็เลยแบบว่าถึงถึงตอนเนี้ยถ้าอีก สามสิบ ปีข้างหน้า มันจะเป็นสถานที่ไหนก็เลยนึกถึงว่า เออแต่ยุคต่อไปมันคงไม่มีต้นไม้มั้งคงมันคงเป็นต้นไม้สังเคราะห์มั้ง ก็เลยคิดว่า The Forest มันคือมันคือศูนย์รวมของวัยรุ่นที่ที่อยากเห็นต้นไม้อีกครั้งแต่มันเป็นต้นไม้สังเคราะห์ ก็เลยมาเป็น The Forest ที่อยู่เป็นเป็น hub ของวัยรุ่นในยุค cyberpunk เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันอยู่ในบรรยากาศของโลกที่เห็นในหนังเรื่อง
อืม
SLYTH โปรเจกต์ ล่าเนี่ย มันก็คือสิ่งที่เรียกว่า cyberpunk นั่นเองครับ
ครับ
อ๋อนะครับมีเพิ่มเติมอะไรไหมครับพี่ยุน
ผมว่ามันคือความขบถ
ครับ
ความ cyberpunk เนี่ยมันเหมือนเป็นความขบถความ anti เราต่อต้านกับอะไรบางอย่างอยู่แล้ว ทุกวันเนี้ยเราก็อยากจะนำเสนอในแง่ของ art direction นะครับ อย่างเช่นแบบว่าในยุคอนาคตเนี่ยใน cyberpunk แบบบ้านเราจริงๆเนี่ยเราต่อต้านอะไรอยู่แต่ทุกวันเนี่ยเราก็รู้เราเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราต่อต้านอะไร คนที่สั่งงานเราหรือว่าคนกฎเกณฑ์แบบหลาย
อืม
ๆ อย่างที่เราไม่โอเคอะไรเงี้ย คือ cyberpunk ในในเรื่องเนี้ยก็คืออยากจะเป็นตัวแทนเนาะในการที่จะเปิดโลกของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะแหวกออกไปจากจากขนบธรรมเนียม
อืม
เดิมๆอะไรประมาณนี้ครับ
นะครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับของเราทั้งสองท่านหน่อยครับ
ผู้กำกับ
<laughs> แต่ที่แน่ๆ เราได้พบเจอผู้กำกับไปแล้วนะครับ หลังจากรับชมจบแล้ว ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ต้องให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยทีเดียวขอเสียงปรบมือทีมนักแสดงของเราทุกท่านด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับ อยู่กับเราด้านหน้าทุกคนเลยครับปรบมือเสียงดังๆเลยฮะนี่แหละครับ โอ้โห จากในจอสู่นอกจออยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะฮะ เป็นไงบ้างครับ มุกดาครับ หลังจากเห็นแล้วผลงานของเราบนจอยักษ์ใหญ่อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงชอบการ test ใหม่เลย
เขินมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
เห็นตัวเองในจอใหญ่ขนาดนี้ก็แบบนิดนึง
อืม
แต่ว่าก็ชอบค่ะ เพิ่งได้ดูแบบตัวเต็มเหมือนกันจริงๆ พร้อมกับทุกคนวันนี้เหมือนกันค่ะ
อ่านะครับ แล้วลุกล่ะครับอ่ะของลุกมีมีไมค์มีดังไหมฮะ
อันนี้มัน
เอาไม่เอามา
ใช้ไม่ค่อยได้
<laughs>
รู้สึกดีใจ คือรู้สึกรู้สึกว่าแบบโอ้ยภาพมันออกมาแล้วรู้อะไรนะครับขอโทษครับ
ครับ
<laughs> รู้สึกว่าเป็นเป็นโอ้ยภูมิใจมากๆในในทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนก็เล่นเล่นกันเต็มที่แล้วก็เล่นกันให้ให้ให้ถึงอารมณ์ที่อยากสื่อสารกับกับ emotion กับกับทุกอย่างกับกับเนื้อเรื่องรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆในทุกๆคนนะครับ
ครับ อืม ครับผมสุดยอดมากครับ อันนี้เหนือกว่าที่เราคิดไว้ไหมครับจากที่เราแสดงเองพอเห็นบนจอแล้ว รู้สึกว่าเหนือจินตนาการมากกว่าที่เราคิดไว้ไหมฮะ
จริงๆผมผมก็ประทับใจทุกอย่างประทับใจกับภาพภาพ cyberpunk ที่ที่อยากจะจะได้ออกมานึกถึงแบบมีช็อตหนึ่งที่แบบว่ามีคนที่แบบใส่ใส่ทีวี แล้วก็ดีเจไปอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ cyberpunk มากๆ คือแบบโลกในอนาคตที่แบบว่าโอ้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ แล้วก็เนื้อกว่าที่คิดหรอก็ผมผมได้มีโอกาสดูนิดนึงแล้ว แต่เห็นเห็นในจอใหญ่ก็ก็ก็รู้สึกยิ่งยิ่งดีใจขึ้นไปอีกใหญ่เลยนะครับผม
อืม นะครับ ทีนี้เราพูดถึง ซี จี กันบ้างดีกว่า สองคนที่น่าจะเข้ากับ ซี จี ผมค่อนข้างจะเยอะเลยคือ Wonder Frame แล้วก็ Peak นะครับ เป็นไงบ้างครับจากที่เราตอนถ่ายเราจะไม่ได้เห็นใช่ไหมฮะ เวลาเราถ่าย ซี จี ก็จะเห็นเป็นแบบ green screen นะหรือว่าเป็นมนุษย์สีน้ำเงินสีเขียวแบบนี้แล้วตอนนั้นเราใช้จินตนาการยังไงบ้างครับ
ก็หนักอยู่ค่ะ <laughs> มโนกันแบบว่าเยอะมากๆแต่ว่าก็ออกมาดีเหมือนที่คิดไว้
อืม ตรงไหม
ใช่ใช่ดีมากซี
ใช่ไหม
จี ดีค่ะ แล้วก็เขินมากเขินตัวเองมาก
นี่ sniper สาวของเรานะ
ทั้งเขินกับ
คือจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นช็อตไหนเราเราจะได้เห็น Wonder Frame แบบมีแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตลอดเวลาจริง ๆ เลย
เป็นนิกกี้เหนื่อยมาก ใช่ก็เขินมากนั่งจิกกับมุกดาอยู่สองคนนั่งกันแบบอุ้ยอุ้ย
มีช็อตไหนที่ไม่กล้าดู
หลายช็อตอยู่นะเขินตัวเองตอนแรกๆก็คือแบบเขินมากค่ะพี่เป็นไงบ้างคะ
เออ พี่ตน เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย character คุณน่ารักนะ
นี
energy energy
่
เล่นเล่นดีเล่นดี
เราก็ปากแข็งทั้งเราในหนังมากเลยนะใน character เรา
ครับ ก็
อะไรฮะอะไรฮะเหมือนอยากเมาส์อะไร
ออกมา ซีนไหน
ยังไงยังไงเดี๋ยวเล่าสิ
เต้นกันในลิฟต์คือแบบ
เออ
เป็นแบบดราม่า dramatic แล้วก็ romantic scene นิดหน่อยครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง ซี จี เนี่ยผมว่า เฮ้ย ภาพสวยมากแบบ
ครับ
คือคือตอนที่เราถ่ายตอนที่เราแสดง เรายังไม่เห็นเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง จินตนาการเราอีกแบบหนึ่งแต่พอภาพออกมาเฮ้ยมันมันดูแบบอลังการ แล้วก็
อืม
เป็นเมืองที่เหมือนเราสร้างเมืองขึ้นมาใหม่จริงๆอะไรเงี้ยครับเออประทับใจประทับใจมากครับ
ครับ เออ ภาพตรงกับที่เราตอนจินตนาการตอนแบบเล่นไว้ไหม
ผมว่ามัน มันดีกว่าอีกมันดีกว่าที่ผมจินตนาการไปอีกใช่ครับ
เหนือกว่าใช่ไหมโอ้โหสุดยอดมากทีนี้เอาไปถาม ความสดใสของเรากับสายแท้งนะครับเอ๊ะพวกเราต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาจีนไหมคะเนี่ย <laughs> นี่ฮาว
คือนี้เดี๋ยวผมต้องต้องบอกนิดนึงว่า
เออเออ
คือในยุคต่อไปเนี่ยจริงๆเอ่อพีคพีทในเรื่องเนี่ยใช่ไหมฮะในที่ปอยเล่นน่ะ
พีท
คือเขาไม่เขาไม่ใช่คนจีนจริงๆนะสมัยที่ สามสิบ ปีข้างหน้าเราคิดว่ามันคือการแบบ เชื้อชาติมันรวมกันอ่ะคือมันไม่ใช่แบบคนจีนต้องพูดภาษาจีนเป๊ะอย่างเงี้ยเราเราไม่เราไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะเราต้องการให้เหมือนคุณไปนิวยอร์กเนี่ยมันไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเป็นสำเนียง
อ๋อ อืม
British หรือสำเนียงอเมริกันแท้ๆหรอก
อ่า
นะครับมันก็ต้องพูดแบบนี้สื่อสารกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ บางทีผมได้ยินให้อภัยน้องน้องไม่ได้ตั้งใจจะพูดไม่ไม่ชัดเหมือนคนจีนนะมันเป็นเรื่องของ character นะครับผมอ่ะเชิญ
อืม
ขอโทษครับ
ต่อ
เออ เขาไม่ได้จะว่าอะไรเลยนะครับดีดีแต่ว่าตอนแรกคิดว่าเอ๊ะอ๋อเล่นเป็นแบบ character จีนหรือเปล่าเป็นไงบ้างครับเรามีการปอยครับมีการแบบฝึกซ้อมภาษาหรือว่าเราได้ภาษาอยู่แล้ว
ก็ของสำหรับปอยปอยพอได้นิดหนึ่งเลยครับใช้คำว่านิดเดียวเลย
ครับ นะ
ก็ไปบวกเอาในมีคนช่วยเหลือเยอะครับก็ค่อยๆฝึก ครับ
อ๋อนะครับแล้ว กับคูเปอร์เหมือนว่าเราพูดไทยแล้วเขาตอบเป็นจีนตอนนั้นเราต้องแบบแสดงอารมณ์ไงหรือเราต้องรู้ด้วยว่าเขาพูดความหมายถึงอะไรฮะ
ก็จริง ๆ มันรู้อยู่แล้วในในใน part ของ ใน part ของการเล่นน่ะก็คือเราอ่ะเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่า
อืมอืม อ๋อ
ว่าในการโต้ตอบของ dialogue ภาษาจีนนั้นน่ะ
ครับ
ในความหมายไทยคืออะไร
อืม
แต่ใน part ของการแสดง คือจะเห็นได้ว่ามันจะมีเหมือนกับตัวหูฟัง
เป็นหูฟังเป็นบลูทูธ
ที่เป็นเครื่องช่วยแปลที่ถูกพัฒนามา ให้การสื่อสารเนี่ยมันสามารถสื่อสารกันได้โดยที่เขาพูดมาปุ๊บมันแปลให้เราเลย
อ๋อ
แล้วเราพูดกลับไปเขาก็เข้าใจเราเลยจะเห็นได้ไอ้ตัวขาวๆที่เป็นตัวใช่ครับเหมือนเป็น
อ่า อ่าฮะ อ๋อ feel feel เหมือนเป็นแบบ
เป็นกิมมิค
Easter egg ซึ่งจริงเดี๋ยวนี้มันมี
Translate มันติด
พี่พี่เรามีไหม
เป็นก็เหมือน Google Translate มันติดอยู่ในหูเหมือนเวลาคุณดูสหประชาชาติเขานั่งคุยกันอย่างเงี้ยมันก็จะมี
อ่า
Translate จริงๆในในเรื่องที่มันตัดออกไปมันมีเล่าส่วนนี้มา
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันด้วยเวลาอะไรมันถูกตัดออกไป
ก็คือด้วยเทคโนโลยีอย่างที่บอกเราเล่าแบบอีกหลายสิบปีข้างหน้านั่นเองนะครับ ภาษาก็ไม่ได้เป็นเรื่องอุปสรรคอีกต่อไปนั่นเอง ทีนี้โอ้โหฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะครับ ทั้งทั้งสามคนเลยครับ จัดใหญ่เลยเอาใครก่อนดีมาอยู่ที่ใครครับ
มานี่องตวนองตวนนี่กินเลือด SLYTH แล้วเป็นไง
นี่ครับ คุณอองตวนครับ
ต้องถามมุกดาครับว่ากินเลือด SLYTH แล้วเป็นไงครับ
อันนี้ โอ้โหตอนแรกก็คือผิดคาดนะ ช่วงแรกแอบผิดคาดเหมือนกันนะครับ
อ่า
ถามนิดนึงอันนี้ผมสงสัยอาจจะเออคุณอองตวนตอบก็ได้หรือว่าพี่ปี้ตอบก็ได้ จริง ๆ แล้วจากอาวุธหรือว่าวิธีการต่อสู้ ถ้าเปรียบ SLYTH เป็นงูเขาคล้ายๆกับงูหางกระดิ่งไหม
ถ้าอองตวนใช่นะก็
ใช่ไหม
ครับ
หางเขาจะแยกอะไรอย่างเงี้ยออกมาครับผม
อืมนะฮะฉากบูแอคชั่น
ครับ
สมใจไหมฮะ ทั้งสองคน
ถ่ายฉากนั้นจริงๆที่ออกมาประมาณสามสิบชั่วโมงนะ
ใช่
แต่ที่ออกมาก็ดูหนักดีดูดูโอเคดูดีดูโอเค
ก็ดีนะ
อืม
เลยอะ
นะครับ
คืออันนี้ต้องต้องชมพี่อาร์นะจริงๆไอ้ฉากมันมันจะไม่ทันคิว แล้วก็กว่าจะต่อ stunt กว่าจะอะไรที่มันตกลงมาเนี่ยพี่อาร์ก็เลยเดี๋ยวผมเล่นเอง แล้วแม่งสูงจริงๆฮะประมาณสามชั้นได้มั้งใช่
ฮะ
ใช่สูง
ไหมพี่อาร์
สูงเท่านี้สูงเท่านี้สูงเท่านี้
มาก
สูง
สูงเท่านี้นะ
ฉากฉากที่ร่วงได้เหรอครับ
ใช่ที่ร่วงลงมาครับ
ที่รู้มันสูงจริงสูงมาก
จริงๆเขามีสที่บอกว่าผมเล่นเองไงว่ามันมี stunt ไม่งั้นเดี๋ยวเขาต้องมาเจาะข้างหลังแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นคิวมันใกล้จะหมดบอกไม่เป็นไรผมเล่นเองเพราะว่าเราเราเราเคยเล่นแอคชั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ ใช่ คือแบบตอนแรก แค่
อ๋อ
save เวลาด้วย
พูดเล่นๆกับพี่อาร์ตว่าแบบพี่อาร์ตเล่นให้หน่อยดีป่ะเดี๋ยวมันไม่ทันแล้วก็ได้ได้เดี๋ยวผมเล่นเอง แล้วเขาก็เล่นนะ
นี่
ครับ
ตอนตอนนี้พี่อาร์ตบอกทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าพูดเล่น
เออใช่ก็ตอนแรกก็พูดไปเออเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่มี stunt ให้บอกเอามึงเล่นเลยเลยงั้นโอเคเล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆ แล้วชื่นชอบฉากไหนเป็นพิเศษไหมครับ จะเป็นฉากของตัวเองก็ได้ทั้งทั้งสามท่านเลยทั้งพี่อองตวนและพี่อาร์ต
ก็ เอาจริงๆ เกินเกินเกินความที่คาดจินตนาการในหัวว่ามันจะจะดีอย่างที่พี่ปี้บอกว่าเราต้องดูความเป็นจริงด้วยว่า
ครับ
ทางเมืองไทยเนี่ยมันมีงบประมาณจาก Five Star มาแล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆซึ่งมันไม่ได้เยอะแบบเหมือนของเมืองนอกเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบเหมือนเราอย่างที่พี่บอกมี
อืม ครับ
สองพัน ล้านกับยี่สิบเจ็ด ล้านอ่ะยี่สิบเจ็ด ล้านเราสร้างได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะแล้วก็แล้วก็อยากให้ช่วยกันแชร์ช่วยกันไป
อืม
ออกความคิดเห็นในในเชิงที่มันแบบหนังไทยสร้างได้ขนาดนี้ณวันนี้อย่างเงี้ยครับแล้วส่วนฉากที่ชอบคือจริงๆผมจะเป็นคนขมวดเรื่องทั้งหมดในเรื่องในมีอยู่ฉากนี้จะพูดทั้งเรื่องเราต้องมาทำความเข้าใจใหม่ว่าเลือด
ครับ อืม ใช่ฮะ
SLYTH มันคืออะไรเราคือใครพวกนี้คือใครน้องๆคืออะไรอันนี้เป็นส่วนที่ในในฉากที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องทำความเข้าใจกับกับคนดูในฉากนี้ให้จบขมวดให้จบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนะครับพี่อองตวนล่ะครับ
ก็จริงๆผมว่าทุกฉากที่ได้เล่นครับเพราะว่าในแต่ละฉากเนี่ย ก็เรียกได้ว่าผมสำหรับผมผมมองว่าผมโชคดีได้ได้ได้ร่วมฉากกับร่วมแสดงกับนักแสดงที่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอันดับแรกเลยขอบคุณผู้กำกับด้วยที่ให้โอกาสผมได้มาเล่นเรื่องนี้ด้วยได้มีโอกาสได้แสดงศักยภาพในการบู๊หรือว่าในในการแสดงก็ก็เป็นงานที่สนุกอย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นครับว่าทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆแล้วก็ วันนี้ก็ดีใจที่แบบเออเราได้เห็นสักทีแล้ว หลังจากที่แบบพวกเรารอคอยมานานมากเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จ
ครับ
เมื่อไหร่เราจะได้เห็นสักทีครับ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าภูมิใจในทุกๆคนที่แบบได้ทำออกมาอย่างเต็มที่จริงๆ
ครับ
อีกนิดนึงขอเสริมเรื่องนี้ก่อน นอกจากที่เราจะซีเรื่อง ซี จี ที่เราก็ก็เต็มที่กันมาแล้วเอ่อต้องขอบคุณพี่หนึ่ง The One ด้วยนะครับ ที่ออกแบบคิวบูคิวแอคชั่นให้เรา จริงๆ พี่หนึ่งเนี่ยออกแบบให้หนักกว่านี้มากนะ มากมายมหาศาลแต่ด้วยระยะเวลาด้วยเงื่อนไขต่างๆ เราก็ทำออกมาได้เต็มที่เท่านี้ต้องขอบคุณพี่หนึ่ง The One ด้วยนะครับ
อืม ครับผมอะไร
แต่ว่าจริงๆ ขออนุญาตเสริมนิดนึงครับคือตอนตอนที่ผมเสียชีวิตไปเนี่ย
อ้าว ครับ
ผมไม่รู้ ผมคาดหวังมากเลยว่าถ้ามีภาคสองเนี่ย น่าจะมีผมอยู่ในภาคสองตอนนี้รู้แล้วว่า
เอาอ๋อไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองคอขาดไปแล้วใช่ไหมครับ
ภาคสองอาจจะมีหรือเปล่า ไม่รู้แต่ที่รู้ๆไม่มีผมแน่ๆฮะ
ฉากนั้นใจสลายเลยเหรอ
ไม่แต่เขา แต่เขายังไม่ได้บอกว่าตายนะ
อวตาร ในหัวว่า
นะฮะ
SLYTH มันอาจจะต่อคอก็ได้
จบอะ
มันอาจจะต่อคอขึ้นมาเองก็ได้
เฮ้ย เราเป็น SLYTH นะ
เออ
เราเป็น SLYTH หางกระดิ่งเลยนะ
เออ
พี่หยอดฝั่งโน้นมาดีกว่า
ตอนนี้เป็น SLYTH แต่เป็นปลาสลิดไปก่อนไม่มีหัวตอนนี้เราอะ
พี่เจฟฟรีย์ครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยเจอครั้งแรกว่า
ครับผม
โอ้โห ห่างหายจากวงการภาพยนตร์มานานมาก
นานมากเลยครับ สามสิบปีได้
วันนี้ เราก็มาในครั้งนี้เรากลับมาในบทที่ล้ำมากๆ นะครับ
บทพี่เป็นพ่อนางเอก
ได้ ใกล้เคียงเลยทีเดียวเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ได้เห็นทั้งแบบเอ่อบทในรูปแบบใหม่ ๆ ครับ แล้วก็ภาพต่างๆที่เกิดขึ้น
สนุกมาก สนุกมาก สนุกมากตั้งแต่ขั้นตอนที่ถ่ายคิวแรก ได้แต่งหน้าเป็นหนุ่มขึ้นอีก ยี่สิบ กว่าปี
ไม่ต่างนะ
ภาพไม่มีภาพเห็นไหมมีรูปถ่ายกับลูกหน้าหนุ่มเนี่ย <laughs> แล้วก็ดีใจครับดีใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกทึ่งกับวิธีการถ่ายทำในสมัยนี้ ซึ่งต่างกับที่ผมเคยผ่านมา
อืม
เยอะมาก
ครับ
แต่ก่อนนี้บางครั้ง เราเล่นไปแล้วค่อยไปพากย์เสียงที่หลัง ตอนนี้มันทุกอย่างมันเรียลหมดเลย มันตรงมันมันทุกอย่างเราต้องทำให้ถูกต้องชัดเจน โอ้ดีใจแล้วก็ชอบที่ได้รับการเรียนรู้จากน้องๆทั้งหลาย กลับมาเหมือนสอนให้ผมเริ่มอีกครั้งหนึ่งเลยครับผมครับผม
โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ทุกท่านครับ ผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้กำกับและทีมนักแสดงของเรานะฮะหนึ่งครั้งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
การันตีนะ โอ้โห ก็เหนือความคาดหมายจริง ๆ ครับ ช่วงนี้นะครับ ใครมีคำถามอยากจะถามแบบ Exclusive เลย ยกมือได้เลยถามใครก็ได้ จะถามผู้กำกับของเราในเรื่องของเนื้อเรื่อง จะถามนักแสดงก็ได้นะฮะเปิดให้ช่วง คิว แอนด์ เอ ของเรา มีไหมฮะยกมือได้เลยครับใครเอ่ยยกมือไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวทีมงานจะเอาด้านนู้นปะอ่ะด้านนี้พี่เสื้อสีขาว ผมมองไม่เห็นว่าเป็นใคร เชิญเลยครับอ่ะเดี๋ยวทีมงานเอาไมค์ไปให้นะครับ
เชิญครับ
ถามได้เลยใช่ไหมครับ
ถามได้เลยฮะ
ก็ หมายถึงว่าแรงบันดาลใจจากการที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับ ประตูมิติในการเปิดไปเกี่ยวกับโลกอันเนี้ยอยากรู้ว่า
อืม
inspire มาจากอะไร
อืมอ่ะใครต้องตอบดีฮะแต่
เอ่อ ขออนุญาตตอบแล้วกันนะ
ให้ผกกตอบแล้วค่ะ
<laughs>
ก็คือว่า ในเรื่องของประตูมิติเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการมันเหมือนเป็นการเปิดทางเนาะจริงๆแล้วอ่ะในแง่ของความเชื่อของเราอะครับเราอะมีประตูมิติอยู่ในจิตใจของเราอยู่แล้ว
อืม
เราอะในความเชื่อของคนไทยก็ตามเนี่ยเรามีเรื่องของภพภูมิเรามีเรื่องของ เมืองหรือว่าโลกที่มันแบบเมืองลับแลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันถูกตีความใหม่ ในณณตอนนี้มันมันถูกตีความใหม่แล้วเราทำให้เราเรื่องได้ง่ายขึ้นโดยการใช้ประตูมิติอ่ามันคือจริงๆแล้วมันคือในแง่ของการไปสู่อีกโลกหนึ่งนะครับ
อืมก็คือเอาความเชื่อเดิมนะของเราอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เอามาผูกกับความเป็นแบบอนาคตล้ำๆกันไป
ใช่
นะฮะ
Multiverse อะฮะผมว่ามันคือโลกเสมือนอีกฝั่งหนึ่งมีโลกของไซทีเลียโลกของมนุษย์คือผมเชื่อเสมอคุณดูหนังหลายเรื่อง Doctor Strange หรือคุณจะดูซีรีส์เกาหลีมันมักจะมีเรื่องเรื่องของ Multiverse เสมอ ผมก็คิดว่าสิ่งนั้นแหละมันคือ Multiverse ระหว่างโลกที่มีธรรมชาติกับโลกที่มันกำลังแย่อยู่ เราก็เลยต้องหาสิ่งหนึ่งมาเชื่อมระหว่างมันก็คิดถึงประตูขึ้นมาเหมือน
อืม
Stargate แล้วก็เราก็ใส่ความเป็นเป็นศิลปะของของอีสานหรืออะไรเข้าไปในในในประตูประตูครับ
อืม อืม อืม
เพื่อมันเชื่อมระหว่างสองโลกครับผม
อืมครับผมอ่ามีเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมเอ่ยด้านนี้ด้านบน นะครับ มีไหมเอ่ย นะครับถ้าไม่มีแล้วอ่ะด้านนี้ด้านนี้อีกหนึ่งท่านแล้วกันครับ ด้านหลังครับพี่เสื้อสีดำเดี๋ยวพี่ยืนยืนได้เลยครับ ครับงั้นเดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายของเราครับ
เอาถามถามผู้กำกับครับผม ถามอองตวนด้วยก็ได้ฮะเพราะว่า
ครับ
ถามว่า เลติน่าคือใคร เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
มีนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ต้องถามผมครับ
เลเลนิต้า
ถามคนนี้ดีกว่า จริงๆอ่ะอ๋อใช่เพราะว่า
<laughs> ตามหาเลนิต้าอยู่ ครับ
จริงๆเรนิต้าเนี่ย
ตามหาอยู่
เรนิต้าเนี่ยก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับ
คือเนมค่ะ
ความจริงแล้วชื่อจริงๆเนี่ยที่เราไม่ได้เฉลย
อ๋อ
อ๋อ
เขาชื่อเรนิต้าครับ
อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณสำหรับต้นหางจริงๆผมก็ยังนึก
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ใช่พอเรา remind กลับไปคือ
ถูกต้องครับ
คือมุกดาเป็นคนตั้งชื่อให้
ถูกต้องครับ
ไม่ ใช่มันเป็นชื่อจริงของเนมที่ที่ที่
เป็นชื่อจริงครับ
อ่ะก็คือตอนแรก
ที่เขาเป็น SLYTH
เออเพราะตอนแรกมุกดาตั้งชื่อให้รู้ว่าเป็นชื่อเนมทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นชื่อเนม
ใช่ค่ะตอน ใช่อันนั้นน่ะหนูเป็นคนตั้งเพราะเขาคุยกับหนูไม่รู้
ตลอด
อ่
เรื่อง
ถูกต้อง
า
ตอบอะไรก็ไม่ได้ก็เลยมาตอบที่ชื่อเนมก็เลยโอเคงั้นชื่อเนมแล้วกัน
ครับนี่
เออแล้ว
ใช่ครับ
โอเค จริงๆแล้ว อ่าอ่า
เลนิตากับอีทา
ด้วย character ของตัว ของคูเปอร์เองคือเฟรมที่อยู่ในเรื่องนะครับ คือเขาเป็นคนกวนอยู่แล้วอ่าเวลาเขาเจออะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็พร้อมจะซัดกลับอยู่แล้ว แล้วเขาก็ถามว่าเลนิตาอยู่ไหนเขาก็ เขาก็ตอบกวนของเขาไม่รู้จักเว้ยรู้จักแต่เลติน่า
อ่า
แล้วถามถูกคนด้วยนะ
เออ
ประเด็นคือจนถึงตอนเนี้ยก็ยังสงสัยว่าหาเจอหรือยัง
ด้วย
<laughs> เลนิตา
เออตอนแรกเนี่ยในหัวตอนแรกผมก็ดู
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ความจริงก็อย่างที่บอกครับว่าเราก็ตามหาเลนิตามาตั้งแต่แรก เพราะว่าเราก็มีความแค้นนะครับ มีความความแค้นในการตัดสินใจของเขา
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าชื่อจริง ๆ ก็คือเลนิตาครับ
เลนิตา
ใช่ครับ
อ๋อนะ
ที่ไม่ใช่เลติน่า
ไม่ใช่เลยครับ
แต่ทุกคนจำเลติน่า
ถ้าถ้าเป็นไปได้นะ สมมุติมันประสบความสำเร็จจริงๆนะ ผมอยากทำ บทมาก จะได้เฉลยพวก ชีวิตของอีทาชีวิตของเลนิตา
อ๋อ
ตอนที่อยู่ในซีเรีย
เฮ้ย
อ่าแบบนี้เขาก็ที่
เดี๋ยวนะนะแต่ว่าต่อให้ผมตายไปแล้ว
เฮ้ย
ผมก็ยังอยู่ได้ใช่ไหมครับ
ยังอยู่ คนที่ดีใจที่สุดคือฝั่งนู้น นะฮะโอ้โหโอเคแบบเข้าใจตอนแรกก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบว่าเป็นแร่อะไรบางอย่างแต่เราพอคิดว่า
นี่อองตวนจะกำลังจะถามเลยนะเห็นก็ปล่อยแต่อองตวนกำลังจะถามเลยนะถ้ามีภาคสองผมขออยู่ด้วยนะเมื่อกี้อองตวนบอก
เออร้อนเงินนะพวกเราอะ
ต้องอยู่อยู่แล้วเพราะว่า Guardian อีกใช่ไหมอ่ะเพราะพี่อาร์ตเป็น Guardian
ว่ามันมีการเรื่องการเดียนมีเรื่องของสลิทิเลียที่มีกีตาร์กับเลนิตาหลายๆอย่าง มันก็สามารถจะแตกย่อยออกไปได้เยอะแหละที่เขาสร้างจักรวาลมาเวลอะไรขึ้นมาเนี่ยครับ ก็หวังว่าครับผม ว่าถ้ามันสามารถจะทำรายได้ที่สามารถจะไปต่อได้ พวกเราก็อาจจะได้รู้เรื่องราวของเรื่องของ SLYTH มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อ่า
โอเคนะฮะมีฝั่งนู้นมีหวังเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
ขอบคุณครับ
สุดท้ายแล้วเราจะได้เรียนรู้ต่างๆเพิ่มเติมยังไงก็อยู่ที่ทุกท่านเลยนะครับเอ่อคนดูหนังนะชาวไทยของเราเองรวมไปถึงกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ส่งต่อเผยแพร่ข่าวดีๆของเราแบบนี้ออกไปนั่นเองครับทุกคนครับอีกหนึ่งครั้งครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงและผู้กำกับของเราครับ SLYTH โปรเจกต์ล่าครับ
จากใจเลยครับผมผมก็ยังไม่ได้ขอบคุณหลาย ๆ อย่างเลย ผมขอบคุณ Five Star มาก ๆ อย่างแรกนะครับ คือคงไม่มีค่ายไหนที่แม่งบ้ากล้าที่จะให้ทำหนังเรื่องนี้นะครับ เอ่อคุณโจ๊กหรือคุณกิ๊กหรือคนหลายคนใน Five Star ก็ต่อสู้กับเรื่องนี้มามาก รวมไปถึงทีมงานเบื้องหลังทุกฝ่ายที่เราทุ่มเทและอุทิศกันจริง ๆ อย่างคนที่ออกแบบดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยเคนเนี่ยก็แทบจะปิดบริษัทไม่รับงาน เหี้ยอะไรเลย เพื่อจะทำเรื่องนี้จนแม่งจะเจ๊งหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทีมนักแสดงทุกคนที่ที่ฟันฝ่าอยู่กับพวกเรามาตลอด สุดท้ายผมอยากจะบอกว่าหนังบางเรื่องแม่งต้องดูในโรงจริงๆครับ หนังบางเรื่องคุณดูสตรีมมิ่งได้ แต่หนังประเภทอย่างเงี้ย ผมก็ฝันเหมือนธี่หยดสัสๆเลยนะ คือถ้ามันฉาย IMAX ได้ มันก็คงจะดีมากๆถ้ามัน ไคลแม็กซ์นะครับ ก็หวังว่า
มันก็คงจะดีมากๆครับ ก็หวังว่า
ใช่ก็หวังว่าถ้าเกิดทุกคนแบบได้ดูนี้แล้ว
ถ้าเกิดทุกคนวันนี้ได้ดูว่าชอบ
ชอบ ชอบก็ฝาก
ชอบ
บอกต่อ word of mouth ไป ให้เขาเข้ามาดูในโรงกัน อ่ะเผื่อมันจะทำให้เราจะได้ได้ได้ดูหนังรูปแบบนี้อย่างเต็มรูปแบบจริง ๆ นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ขอบพระคุณมาก ๆ
เอาละครับงั้นเดี๋ยวก่อนจะย้ายกันไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมกันแบบเซลฟี่นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากจะให้ร่วมเฟรม